ศาลศีรษะปลาวาฬที่พระราชวังเดิมแรกเริ่มสร้างในสมัยไหน ภาพ กระดูกปลาวาฬที่นำมาจัดแสดงในศาลศีรษะปลาวาฬ พระราชวังเดิม ศาลศีรษะปลาวาฬที่พระราชวังเดิมแรกเริ่มสร้างในสมัยไหน ในพระราชวังเดิมธนบุรีมีสถานที่สำคัญหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินกับพระตำหนักเก๋งคู่ที่เรียกว่าศาลศีรษะปลาวาฬเป็นที่จัดแสดงโครงกระดูกปลาวาฬที่ถูกระบุว่าเป็นปลาวาฬบรูด้าหรือวาฬแกลบข้อมูลจากเว็บไซต์พระราชวังเดิมโดยมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมได้บอกเล่าถึงความเป็นมาของศาลนี้ไว้ดังนี้ ในระหว่างการขุดสำรวจครั้งล่าสุดได้พบฐานอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าบริเวณพื้นที่ที่อยู่ระหว่างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและตำหนักเก่งคู่หลังเล็กซึ่งเมื่อพิจารณาจากหลักฐานทางเอกสารประกอบแล้วสันนิษฐานว่าเป็นซากของอาคารศาลศีรษะปลาวาฬเดิมที่สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก่อนรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและได้พังลงในคืนวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นคืนที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมีกรมพระจักรพรรดิพงศ์สิ้นพระชนม์รูปแบบสถาปัตยกรรมของอาคารหลังเดิมตามที่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นอาคารโถงแบบจีนส่วนศาลศีรษะปลาวาฬหลังปัจจุบันทางมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมได้ปรึกษากับกรมศิลปากรและเห็นชอบให้สร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บนฐานของศาลหลังเดิมที่ได้ขุดพบเพื่อใช้เป็นที่จัดแสดงกระดูกศีรษะปลาวาฬที่ได้พบอยู่ใต้ถุนศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในคราวสำรวจพื้นที่ทางโบราณคดีในช่วงการบูรณะครั้งล่าสุดรูปแบบของอาคารหลังปัจจุบันได้ประยุกต์ให้เหมาะสมกับอาคารโบราณสถานโดยรอบโดยยังคงรูปแบบเป็นเก๋งจีน แต่ข้อซึ่งเป็นปริศนาก็คือซากปลาวาฬดังกล่าวนั้นมาจากไหนทำไมจึงมาอยู่ในพระราชวังเดิมและศาลศีรษะปลาวาฬเดิมนั้นสร้างในสมัยไหนก่อนที่จะมาพังลงในสมัยรัชกาลที่ห้าจากข้อมูลหลักฐานทางเอกสารเท่าที่มีพบว่ามีความเป็นไปได้อยู่สองทางคือ หนึ่ง คนในรุ่นธนบุรีต้นรัตนโกสินทร์ไปจับมาเองเพราะแม้แต่สมัยอยุธยาตอนปลายคนกรุงเก่าก็มีความรู้เรื่องวิธีจับสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่และดุร้ายเช่นปลาฉนากและปลาฉลามดังปรากฏในเอกสารคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมเอกสารจากหอหลวงที่มีข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงเรือพระที่นั่งต่างๆสำหรับเก็บไว้ใช้งานในโรงเรือหลวงมีเรือชอนิดหนึ่งที่ถูกระบุว่าคือเรือพระครุฑพาหนะสองลำหนึ่งสำหรับทรงเสด็จไปประภาสทรงเบ็ดปลาฉนากฉลามตามชายทะเล สอดคล้องกับเรื่องในพระราชพงศาวดารที่กล่าวถึงสมเด็จพระสุริเยนทราธิบดีพระเจ้าเสือทรงนิยมเสด็จประพาสทรงเบ็ดตกปลาฉลามที่เขาสามมุกและเกาะสีชังขนาดปลาฉนากปลาฉลามยังจับกันได้ปลาวาฬก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากแต่เรือพระครุฑที่ว่านั้นจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีอะไรที่จะช่วยให้มนุษย์ตัวเล็กกระจ้อยร่อยสามารถสู้แรงกำลังของสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ได้นั้นไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ภาพกระดูกปลาวาฬที่นำมาจัดแสดงในศาลศีรษะปลาวาฬพระราชวังเดิม สอง ปลาวาฬมาเกยตื้นตายเองข้อนี้ปรากฏอยู่ในเอกสาร จดหมายเหตุโหรที่ระบุเอาไว้ว่า ปีมะเมียจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เดือนสามปลาวาฬตายอยู่บางพูดน้ำเค็มถึงวัดเขมา บางพูดนั้นอยู่ตรงคลองบางพูดในท้องที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในปัจจุบันและวัดเขมาก็คือวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหาร ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีในปัจจุบัน ตามปฏิทินเก่า ปีมะเมียจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เดือนสาม จะตรงกับเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เป็นปีเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง กันยายน นำมาสู่การปรับเปลี่ยนเจ้านายวังหน้าที่ฝั่งธนบุรี ในพื้นที่พระราชวังเดิม โดยเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์ได้เลื่อนเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า สืบแทนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสรสุนทรซึ่งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ส่วนตำแหน่งวังหลังนั้นเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ทองอิน ทรงเป็นเจ้านายวังหลังพระองค์เดียวในสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะหลังจากสิ้นพระชนม์ไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ก็ไม่มีการตั้งเจ้าวังหลังอีกเลย พื้นที่พระราชวังเดิมได้ถูกปรับปรุงมาเป็นที่ประทับของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า ในเดือน สิบสอง ของปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หลังสิ้นรัชกาลที่หนึ่งได้ไม่นานนั้นเองก็มีเหตุการณ์กรณีกรมขุนกษัตรานุชิต เจ้าฟ้าเหม็น ถูกจับกุมและต้องโทษประหารฐานคิดก่อการขบฏ การที่เพิ่งมีการผลัดแผ่นดินและมีการสำเร็จโทษเจ้านายเชื้อสายพระเจ้าตาก หลังจากนั้นผ่านเวลาไปเพียงสามเดือนเศษก็มีเหตุการณ์น้ำหลากท่วมโดยน้ำทะเลหนุนขึ้นมาจนถึงย่านเมืองนนทบุรี และกระทั่งมีสัตว์ทะเลใหญ่อย่างปลาวาฬมาเกยตื้นตายถึงบริเวณปากคลองบางพูด ถือเป็นเรื่องประหลาดวิปริตผิดธรรมชาติ เหตุนี้จึงมีการทำพิธีและตั้งศาลขึ้นในพระราชวังเดิม อย่างไรก็ตามพระยาประมูลธนรักษ์ผู้ตรวจชำระและรวบรวมจดหมายเหตุโหรได้ให้วงเล็บอธิบายขยายความเพิ่มเติมในส่วนนี้ว่า ถ้าหมายความว่าปลาวาฬตายลอยขึ้นไปถึงบางพูดดูไกลนัก เห็นจะขุดได้ซากปลาวาฬที่บางพูด ถึงรัชกาลที่ห้าก็ขุดได้ที่บางซื่อหรือบางเขนอีกตัวหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการขุดพบซากโครงกระดูกปลาวาฬ แต่ศาลปลาวาฬเดิมก็ไม่น่าจะเพิ่งตั้งในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะได้มีการโอนย้ายพระราชวังเดิมไปให้อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือแล้วในตอนนั้น ตัวศาลก็เป็นศาลเดิมมีมาก่อนรัชกาลที่ห้าที่ได้มีการขุดพบซากแล้วนำมาจัดแสดงในภายหลังนั้น อีกทั้งเมื่อพิจารณาว่าการมีปลาวาฬมาเกยตื้นตายเมื่อปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่โหรนำเอามาบันทึกไว้เป็นสื่อสัญลักษณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของยุคสมัยเอาไว้ ตามนี้แล้วศาลศีรษะปลาวาฬเดิมน่าจะสร้างสมัยรัชกาลที่สองโดยเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์เจ้านายวังหน้าในสมัยนั้นนั่นเอง